สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะฮะ อยู่กับผมเหมือนเช่นเดิมนะครับ Nut Ruangrut คนนี้คนเดิมนะฮะ วันนี้นะครับผมอยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับผมของเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลี ประจำวันจันทร์ที่ 16 มกราคมนะครับพุทธศักราช 2566 นี้นะฮะก็ เป็นการรีวิวนะครับผมเป็นการรีวิวการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ด้วยของเกมนะครับผมก็มีการอัปเดตอะไรมาเยอะแยะมากมายเลย นะครับผม ก็โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีเวนต์หลักของ รอบนี้กันนะครับว่า มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมแล้วก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยค่อยๆเข้าไปดูการอัปเดตว่ามีอะไรบ้างนะครับผมการอัปเดตที่เปลี่ยนไปตรงนี้นะฮะ ก็เสียงอาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตรง ด้านในปากมันบวมนิดนึงนะครับผม อาจจะพูด แบบเสียงไม่ชัดนิดนึงนะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็อีเวนต์หลักตรงนี้นะครับผมอีเวนต์หลักตรงนี้ก็คือ จะเป็นมีจี้ใหม่มา1จี้นะครับผมนั่นก็คือ บัตรเชิญป้องกันสมบูรณ์นะครับผมบัตรเชิญป้องกันสมบูรณ์นั่นเองนะครับ ก็ความสามารถเลยนะฮะก็คือ เมื่อเราตกยังแลนด์มาร์คของฉันนะโอกาส 85% ที่จะจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน 70% เพื่อสุ่ม1คนนะครับผมมายังแลนด์มาร์คของเรานะครับผมอันนี้ก็เป็นความสามารถของบัตรเชิญปกติเลยนะฮะ แล้วนะครับผมก็จะมีทับด้านหลังก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแจ้งเตือน victory นะฮะโอกาส 95% ที่จะขังคุกฝ่ายตรงข้าม1ครั้งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการวิกปกติเลยนะครับผม1ครั้งนะฮะแล้วก็มี and นะครับผมมีและก็คือ 60% นะครับผมป้องกันการขโมย bubble นั่นเองนะฮะ ก็ โอ้โหมีสามความสามารถในตัวเลยนะครับผมมี บัตรเชิญนะครับผมมีการเชิญนะครับมีการวิกแล้วก็ป้องกันการขโมย bubble โอ้โหบอก จี้นี้ดีครับ อันนี้แนะนำนะครับจี้นี้ดีครับ นะฮะ นอกจาก จี้บัตรเชิญป้องกันสมบูรณ์ที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีหมวกโล่ super shield นะครับหมวกโล่ super shield แล้วก็ เป็นบอท double นะครับผมบอท double super shield นะครับผม นี่ก็มาด้วยนะครับ ก็ ชอบจี้ไหนนะครับผมชอบจี้ไหนก็เลือกได้เลยนะครับผม ก็วิธีการหานะครับผมก็จะเป็นแบบ rank นะครับผมก็คือ เราเนี่ยจะต้องทำการ อัปเกรดนะครับผมอัปเกรดจี้นะครับผมโดยใช้ จี้วัตถุดิบนะครับผมก็คือหินแร่ A นะครับผมเอามาทำการอัปเกรดจี้ rank ตรงนี้นะครับผมให้เป็นบวก7นะครับ แล้วสุ่มนะครับผมสุ่มไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็ ถ้า rank 1ก็จะสุ่มได้ rank 2หรือ rank 3นะครับผมถ้า ได้ rank 2ก็ต้องมาอัปเกรดเพื่อหาเปิด rank 3หรือ rank 4นะครับผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม สะสม rank 4 4ชิ้นนะครับผมก็รับไปเลยจี้1ใน3ชิ้นเหล่านี้นะครับผมแล้วแต่เลยนะว่าท่านผู้ชมจะเลือกจี้ไหนนะครับผม บอกเลยว่าจี้ดีทั้งนั้นครับแนะนำเลยว่าจี้ดีทั้งนั้นนะครับผม ถ้าใครไม่มีหมวกโล่ super shield นะครับอันนี้แนะนำเลยว่า ควร จะ เลือกก่อนนะครับผม แต่ถ้าใครมีแล้วบัตรเชิญก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมอันบัตรเชิญก็ดีเหมือนกันนะอันนี้นะครับผม ก็ถ้าคำนวณจากวัตถุดิบแล้วนะครับผมก็ใช้เท่าไหร่วะ อันนี้ก็7ใช่ไหม7 14 21นะครับผม โอเคใช้84ชิ้นเหมือนเดิมนะครับผม84ชิ้นนะฮะ เพราะว่าไม่ต้องใช้วัตถุดิบของตัวมันเองในการอัพไงก็ไม่ต้องเพิ่มเป็น8นะครับผมอันนี้ก็ใช้หินแร่ในการอัพจี้ rank ได้เลยนะครับผม7ชิ้น7ชิ้นว่ากันไปนะครับถ้าดวงดีก็ลดมาเลย7ชิ้นเต็มๆนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วก็84ชิ้นแหละครับ <laughs> โอเคนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอีเวนต์หลัก ไปนะครับผมของทางเกมเศรษฐีนะครับผมตรงนี้ อีเวนต์ก็จะหมดวันที่19นะครับผมหมดวันที่19มกราคมนะครับตรงกับวันพฤหัส ซึ่งก็ตรงกับ อีเวนต์ของน้องมันวอพอดีนะครับผม นี่นะฮะ อ่ะโอเคจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการรีวิวอีเวนต์ตรงนี้นะครับผมถัดมาก็จะเป็นการ รีวิวในส่วนของการอัปเดตรอบนี้ว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมตรงนี้นะฮะ หนึ่งเลยครับผมหนึ่งเลยก็คือ แผนที่ใหม่นะครับผมแผนที่ใหม่นั่นคือแผนที่ห้องครัวเวทมนต์นั่นเอง นะครับผมก็ผมได้ไปลองเล่นแล้วประมาณนึงนะครับผมก็ เป็นความสามารถที่แบบแปลกแหวกดีนะครับผมอันนี้ก็ชอบเลยเดี๋ยวเรามีโชว์แมทในอนาคตแน่นอนนะครับผม ถัดมาเลยก็จะเป็นโหมดซุปเปอร์สงครามอุตลุดแผนที่ใหม่นะครับก็คือแผนที่อุโมงค์น้ำนั่นเองนะตรงนี้ผมก็ ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับผมยังไม่ได้ลองเล่นนะแต่เดี๋ยวมันต้องไปลองเล่นบ้างแหละครับผม ถัดมาก็จะมีภารกิจตรงนี้นะครับผมก็ ภารกิจ รับตัวละครนะครับผมตัวละครจิ้งจอกมาฮิโร่นะครับเป็นอีโวมาฮิโร่นะครับเดี๋ยวพาไปดูความสามารถกันนะครับว่าน้องมีความสามารถอะไรบ้างนะฮะ นี่นะครับผม ก็ความสามารถตรงนี้นะครับผมก็ โอเคนะฮะ จี้ติดตัวนะครับผม เมื่อก่อสร้าง 3 อาคารนะโอกาส 50% นะครับผมที่จะย้ายไปในตำแหน่งที่ยืนบวกเพิ่มอีก 30% เมื่อไม่แสดงผลนะครับ แล้วก็เมื่อเรามาถึงพื้นที่ของฉันนะ 60% นะครับผมที่จะล็อกค่าผ่านทาง แล้วสุ่มเพิ่มค่าผ่านทางพื้นที่ของเราทั้งหมดนะครับผมคูณ248นะครับผมก็ ถ้าให้พูดรวบรัดก็ตกเมืองตัวเองเมืองล็อกสุ่มคูณ248นั่นแหละครับผม นะฮะ แล้วก็ skill เมื่อกี้มันติดอยู่ในปากนะครับผม skill ก็คือ เพิ่มอัตราในการ double นะครับผมทอย double 30% นะครับแล้วก็ and นะครับผมเมื่อ double ครบ 3 ครั้งโอกาส 90% ที่จะย้ายไปยังตำแหน่งใดก็ได้ ใน map นะครับ แล้วก็ทับนะครับผมทับก็คือเมื่อเรามาตกยัง landmark หรือก่อสร้าง landmark นะครับ โอกาส 90% นะฮะที่จะจัดงานโอลิมปิกขึ้นมานะครับผมแล้วก็ดูดหน้าหลัง 4 ช่องนะครับ นั่นแหละประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ เป็นความสามารถที่ จบในตัวเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเป็นตัวละครตัวฟรีนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถจบในตัวของมันอยู่แล้วก็มีแปลนนะครับผมมีเพิ่มค่าผ่านทางด้วยนะมีเมืองล็อกด้วยตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีทอย double นะครับผมแล้วก็ สร้าง land หรือตก land ก็ดูดโอลิมปิกนะครับ ส่วน G Evo ก็จะเป็นในส่วนของการขังคุกนะครับผม 85% นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามแจ้งเตือน victory นะครับ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับผมก็นอกเหนือจากนั้นนะครับผมยังมีจี้ costume ของน้องด้วยนะครับทั้ง2เวอร์ชันเลยนะครับผม เวอร์ชันแรกก็จะเป็นในส่วนของการ เรามาว่ากันในเวอร์ชันปกติก่อนนะครับผมจี้ costume ของน้องนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มมาในส่วนของ เมื่อเริ่ม turn นะโอกาส 50% นะครับผมสร้าง landmark แล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับผมอันนี้ก็โอ้เนี่ยจบในตัวเหมือนเดิมเลยนะครับผมว่าปุ๊บสร้าง landmark เคลื่อนย้ายแล้วก็ดูดโอลิมปิกนี่นะครับผมอย่างโหดเลยนะฮะ costume V1 นะครับผม costume V1 ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มมันเป็น 60% นะครับสร้าง landmark และเคลื่อนย้ายแล้วก็ V2 ครับเป็น 70% นะครับผม จบแล้วครับมีแค่นี้แหละสำหรับจิ้งจอกมาฮีโร่นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็สามารถมารับได้ที่กล่องตรงไอเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม ไม่ใช่สิ ร้านค้าลูกอมดาวมารับได้ที่ร้านค้าลูกอมดาวนะครับผมเขาก็จะให้มาเป็นตัวละครแล้วก็แถมจี้ลิงทั้ง4จี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นครับก็จะเป็นการเปิดภารกิจตรงนี้ของน้องนะครับผมก็ ทำภารกิจอย่างเดียวเลยก็คือเล่นนะครับผมเล่นนะฮะแล้วก็ login เล่น login วนไปนะครับผมตรงนี้นะครับผม อย่างที่บอกครับมันอาจจะเสียงอาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันบวมในปากนะครับผมมันบวมขึ้นมาตรง กระพุ้งแก้มนะครับผม ก็ประมาณนี้นั่นแหละนะครับสำหรับอีเวนต์เล่นนะครับผม โอเคนะฮะส่วนจี้ตัวตรงนี้ก็ต้องเติมเอานะครับผมก็น่าจะเป็นเล่นโหมดซุปเปอร์สงครามอุตลุดแหละนะฮะ170 บาทครับ เติมได้นะครับผม170 บาทนะฮะ นอกจากนี้นะครับผมนอกจากนี้ยังมีการ collab กับโยกิโยนะครับผม มันอ่านแบบนี้เนาะนะครับผมโยกิโกะ ต้องอ่านว่าโยกิโกะสินะครับผม collab กันครั้งที่2นะครับผมซึ่งแน่นอนว่า ผู้เล่นฝั่งไทยก็ อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับผมอันนี้มันเป็นกิจกรรมของทางฝั่งเกาหลีเขานะครับผมอันนี้เราก็ได้แต่มองตาปริบๆนะครับผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะเขาก็จะสุ่ม นะครับตัวนี้นั่นนะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ก็ไม่เกี่ยวกับเราอยู่ดีนะครับผม แล้วก็อ่ะนี่นะครับผมอย่างที่บอกมีการอัปเดต4อย่างด้วยกันนะครับก็จะมี เหมืองเพชร 10,000 เพชรนะครับผมผมลืมบอกตรงนี้ไปเลยนะมีหมื่นเพชร มีหมื่นเพชร มีเหมืองเพชรนะครับผม 10,000 เพชรเลยนะครับโดยจะแบ่งแจกเป็น3สัปดาห์นะครับก็จะมี แจกสัปดาห์แรกเนี่ย 5,000 เพชรนะครับผมสัปดาห์ที่2แล้วก็สัปดาห์ที่3เนี่ยวีคละ 2,500 เพชรก็รวมเป็น 10,000 เพชรพอดีนะครับ ก็มารับกันได้นะครับผมมารับกันได้เลยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีทางทีมงานจะมา ไลฟ์วันที่18กับ19นะครับผมก็เดี๋ยวรอกันนะครับนั่นจะมีโค้ดอะไรมาแจกแหละนะฮะ นอกเหนือจากนี้นะครับผมแผนที่ใหม่พูดไปแล้วซุปเปอร์สงครามอุตลุดพูดไปแล้ว มาฮีโร่อีโวพูดไปแล้วโอเค ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมกดเข้ามาดูก่อนสิว่ามันมีอะไรนะครับผม อ๋อลืมบอกไปตรงนี้นะครับผมก็จะมีการแจกแยกตรงนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เหมือนเดิมเลยนะครับผมเหมือนเดิมเลยก็ แจกเพิ่มตรงนี้อีก 2,200 เพชรนะครับผมก็มารับได้เลยนะก็จะเป็นการเหมือนแบบส่งคำเชิญนะครับผมส่งคำเชิญหรือส่งใบ cover ทองนั่นแหละนะประมาณนี้นะครับผม ก็มารับกันได้นะครับมารับกันได้มากดเชิญกันได้นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้เล่น น่าจะเป็นผู้เล่นแบบเชิญแบบยังไม่เคยเล่นเลยนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็น cover ทองนะครับที่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ตัวนี้ก็ผู้เล่นใบ cover เขียวนะครับผมอันนี้ก็ กดเข้าเกมครั้งแรกก็จะได้รับเลยสุ่มเพชรนะครับผม230หรือ2023เพชรนะฮะ นี่แหละนะครับผม โอเค นะฮะ ก็โอ้โหรวมแล้วแจกกัน 12,000 กว่าเพชรเลยนะสุดยอดเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเพิ่มนะครับผมก็จะเป็นเที่ยวรอบโลกนะครับเที่ยวรอบโลกแต่เป็นเที่ยวรอบโลกเวอร์ชันของ โยกิโกะนะครับผมโยกิโกะนะหรือมันอ่านว่าโยกิโยะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม โอเคนะฮะ มานะครับผม ยังเหลืออะไรอีกล่ะเนี่ย อันนี้โอเค GEVO นะครับผม เนี่ยแหละฮะเขาก็จะแจก 4G มาตรงนี้นะครับผมก็จะมีหมวก Arc Shield นะปืนหมัดสวิช บัตรเชิญฟองสบู่นะครับแล้วก็โดรนเนรเทศนะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมเล่นนะครับผมโหมดซุปเปอร์สงครามอุตลุดด้วยนะครับผม นี่เล่นโอ้โหถึง120ตาเลยนะรับ ลูกบาศก์เลเวล5ไปเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนะครับกิจกรรมเล่นของซุปเปอร์สงครามอุตลุดเหมือนเดิมด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์เล่นในส่วนของ แผนที่ห้องครัวเวทมนต์นะฮะ ก็อีเวนต์จะหมดวันที่17กุมภาพันธ์เลยนะครับผมก็1เดือนเต็มๆเลยนะฮะ โอ้เชื่อได้เลยว่า250ตานี่คือ มุทะลุดุดันในการเล่นแน่นอนครับผมบอกเลยว่าภายใน1เดือนนี้250ตาไม่ไกลเกินจริงครับเพราะวีคหนึ่งก็เล่น ร้อยกว่าตาอยู่แล้วนะครับผม ก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับการอัปเดต ของเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีในรอบนี้นะครับก็ ลืมตรงนี้นะครับภารกิจตรงนี้ก็รีใหม่แล้วนะครับผม ก็มารับกันได้นะครับผมบอกเลยว่าแจกหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละเนาะนะครับผมน่าจะจบแล้วของจริง นะครับ มีกิจกรรมอะไรมาเพิ่มเติมอีกแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะฮะนี่นะครับ costume V1 V2 นะครับผม เติมกันได้นะครับผมเติมกันได้นะถ้า V2 ก็จะเป็น350 บาทนะประมาณนี้นะครับผมเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตัวฟรี นะครับ V1 ก็170 บาทนะอันนี้สำหรับสายประหยัดนะครับผม จริงๆ costume ฟรีก็มีอยู่แล้วนะครับผมนี่นะครับ costume ฟรีนะครับผม แต่ถ้าใครอยากเพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็สามารถเติมเงินกันได้นะฮะอย่างที่บอกไป นะครับผม ตรงนี้ Rich Ball Time ก็หมดแล้วนะแม่อ๋อมีกลับมาแล้วเหรอ เปิดเลยนะครับผม ไม่น่ามีอะไรหรอก โอเคนะฮะก็ ฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้ละกันนะครับสำหรับการรีวิวอีเวนต์ใหม่รวมไปถึงรีวิวการอัปเดตครั้งใหญ่ของเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีด้วยนะฮะ ก็ ยังไงแล้วนะครับผมยังไม่ลืมแน่นอนนะสำหรับในส่วนของการรีวิวตัวมันวอลนะครับผมเพียงแต่ว่าใน week ที่ผ่านมานะครับผมบอกเลยว่ากำลังเผชิญกับภาระงานที่ หนักอึ้งพอสมควรเลยนะครับทำให้ไม่มีเวลามารีวิวอีเวนต์เลยนะครับแต่อันนี้ก็พอที่จะมีแบบงานมันพอเบาบางลงแล้วนะครับทำให้ก็พอมีเวลามารีวิวแล้วนะครับผม แต่เดี๋ยวสัญญาเลยสัญญาจริงๆนะผมว่าจะมีคลิปมันวอลออกมาแน่นอน นะครับผม โอเคนะครับก็ลาไปแล้วจริงๆนะครับผมลาไปแล้วจริงๆนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีครับ